มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครอยู่นี่ทุกคนวันเนี้ยนะเราเนี่ยไปซื้อกล่องสุ่มมาใหม่ด้วยแหละนี่โหนี่นะมาเป็นกล่องใหญ่ทุกคนเรานะไปซื้อกล่องสุ่มเบบี้ทรี เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อกล่องสุ่มกระเป๋าดินสอลายเบบี้ทรีนะทุกคนนี่วันนี้นะเราเนี่ยไปยกบล็อกใหญ่มาเลยดูสิโอ้โหหนักมากเลยเนี่ยนี่ทุกคนมีหลายแบบเลยนะ แต่เนี่ยทุกคนเรานะแอบพี่ฟิล์มอะซื้อมาทุกคนเพราะว่าถ้าพี่ฟิล์มรู้นะว่าเราซื้อมาพี่ฟิล์มอะต้องแย่งเราแน่ๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นนะเราเนี่ยต้องแอบพี่ฟิล์มไป แกะกล่องสุ่มมาทุกคน แต่ว่าแต่เราจะไปนั่งแกะที่ไหนดีอะไม่ให้พี่ฟิล์มรู้ตรง เฮ้ยตรงนู้นแล้วกันทุกคน เฮ้ยทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเราอะ แอบนั่งแกะตรงนี้แล้วกันพี่ฟิล์มอะไม่เห็นหรอก นี่มุมดีมีที่หลบที่ซ่อนโอ้ดีดีดีทุกคนก่อนแกะนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างดูสิ เริ่มจากตรงนี้อันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นอะไรเนี่ย คืออะไรหมาเหรอใช่ไหมแล้วก็มีลิงแต่เราอยากได้ตัวนี้ทุกคนแล้วก็มีหมีแพนด้ามีหมาจิ้งจอกอันนี้เรียกว่าแพะไหมหรือแกะ เนี่ยทุกคนแพะหรือแกะแหละแล้วก็มีช้างอันนี้ตัวอะไรอะมองไม่กระต่าย อันนี้แมวอันนี้ตัวอะไรน่าจะหมาจิ้งจอกทุกคนแล้วก็มี secret 2ตัว เฮ้ยมาดูกันดีกว่าวันนี้นะเราจะได้ secret ไหมนะทุกคนโอ้โหนี่ยกแพ็คมาก็ต้องได้แล้วแหละมั้ง นี่ อุ้ยอุ้ย มีกี่แพ็คเนี่ย2 4เอ้ยใช่ไหม8อ่ะมี8นะทุกคนนี่ อุ้ยเราต้องแกะเบาๆทุกคนไม่งั้นนะพี่ฟิล์มได้ยินแย่แน่ๆเลยเนี่ย มาทุกคนเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าเริ่มจากกล่องนี้กันเลย นี่นะทุกคนวู้ดูสิ มี secret 2นะแต่ที่เราได้เป็นลิงกับหมูนะทุกคน ไม่รู้กันสิว่าจะได้หรือเปล่าต้องแกะแบบเงียบๆนะทุกคน นี่โอ้ย ไม่มีใครมาไม่มีใครมาดูสิ นี่ทุกคนโอ้โห ซองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ซองเป็นหมีแพนด้าด้วยนะเอ้ยสีอะไรอ่ะมันลองแกะดีกว่าทุกคนดูว่าข้างในจะเป็นยังไงโอ้โหนี่ไม่ได้แกะเบบี้ทรีมันน้ำมาเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อเป็นหมาจิ้งจอกทุกคนอุ้ย <laughs> ทุกคนดูดิอุ้ยน่ารักอยู่นะคือแบบตัวก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นตัวมาเลยนะทุกคนแล้วหน้าก็จะเป็นเบบี้ทรีร้องไห้นะแล้วก็จะมีโบติดข้างๆแล้วนี่ กระเป๋า อุ้ยใส่ ปากกา ดินสอยางลบได้เลยเนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูการ์ดกันดีกว่าเขามีการ์ดมาให้ด้วยนะ นี่ไงตัวนี้จริงๆด้วยอุ้ยสัมผัสเหมือนจับแมวเลยอะ อุ้ยเหมือนจริงๆเลยทุกคนนี่ตัวแรกนะ อุ้ยน่ารักอะเดี๋ยวแกะตัวต่อไปเลยดีกว่าดูซิจะได้ตัว secret ไหม ตรงไหนดีเนี่ย
เฮ้ย ใครพูดซีคง secret อะไรเนี่ย เฮ้ย โฟกัสนี่ ทำไรอะ
ได้ตัวนี้ไปแล้ว
เฮ้ยนั่นมันกล่องเบบี้ทรีนี่ เฮ้ย ไม่ได้แกะกล่องสุ่มนานมากเลยนะเนี่ย
นี่ตัวนี้ตัวนี้
แวบเราอย่างนี้ โอ้ย ยิ่งแอบยิ่งอยากรู้อยากเห็น ไปดีกว่า <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยพี่ฟิล์ม
<laughs> แอบทำไมเนี่ย
เอ้ย
มาแกะกันข้างบน
รู้ได้ไงเนี่ย
มาแกะกันแกะกัน
แกะกันแกะกันอะไรแล้ว
เอ๊ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ ย
แกะกล่องเบบี้ทรี
โอ้ยพี่ฟิล์มอะไรเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องเบบี้ทรีกันครับผมวันนี้เป็นเบบี้ทรีอะไรวะกัน
หยุดโอ้ยพี่ฟิล์ม
มันเบบี้ทรีอะไร
พี่จีกล่องดินสออะไรพี่ฟิล์ม
กล่องดินสอ
แล้วพี่ฟิล์มรู้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหว่าจะแกะคนเดียวสักหน่อย
ก็โห กัดพูดอย่างดังนะเมื่อกี้พี่ก็พูดดังกันก็ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
พูดดังเหรอ
โอ้โหวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องเบบี้ทรีกล่องดินสอกันนะครับทุกคนกล่องดินสอ
ไม่ได้โฟกัสซื้อมาโฟกัสไม่ให้แกะหรอกพี่ฟิล์ม
และอันนี้นะครับทุกคนก็จะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยแล้วมันก็จะมีตัวนี้เลยเฮ้ยเริ่มจากกล่องนี้เลย
ของโฟกัส
<laughs> เราอย่าไปแย่งใครอย่างนี้นะครับทุกคนครับ
โอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็มาแล้วก็มาแกะด้วยกันเลยก็ได้โอ้โห
มี secret ด้วยนะ แต่แกะยังไงแกะยังไง
แกะอย่างนี้เลย
โอเคแกะอย่างนี้เลย
แม่อนุญาตแล้ว
ไม่เก็บกล่องแล้วนะ
<laughs> นี่โฟกัสแกะตัวแรกน่ารักไหมลองจับ
โอ้ย
น่ารัก
น่ารัก
ไม่อยากได้ตัวไหนไหนก็มาแล้ว
เห็นไหม secret อ่ะอุ้ย
แต่โฟกัสไม่ให้นะโฟกัสเป็นคนซื้อมา
หันมองโฟกัสด้วยอ่ะทุกคน
นี่ทุกคนมาลองแกะกล่องที่สองกันเลยดีกว่า
ดูดิ นี่ ดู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 กระโดดกระโดดอุ้ยดูนี่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยดูดิเห็นไหมดิ้นใหญ่เลยทุกคนอุ้ย โอ้ย ดิ้นได้ไงอ่ะ
เอาไป ต่อเลยดีกว่าทุกคนนี่เราแกะมาแล้วแพ็กเกจที่สองนะดูซิว่าจะได้ตัวไหน อยากได้กระต่าย
ดิ้นไม่หยุดเลยเนี่ยดูดิ
พอละจะแกะไม่ได้พี่พิม
อุ้ย
เฮ้ยมันนี่สีชมพูเหรอ
หุย หุยหุย
ตัวนี้ก็คือเป็นกระต่ายสีชมพูนะมีโบสีแดงแล้วก็ตาตาขยับได้ด้วยโอ้ไม่ได้ขยับตาเบบี้ทรีนาน แล้วก็หูเนี่ยจะยาวแล้วก็หูมีโบ3 อันแน่ทุกคน
ฟิล์มได้ลิงทุกคนดูดิ
อุ้ยตัวนี้เราอยากได้นี่
นี่เหรอ
ใช่แล้วก็มีกระเป๋า
ตัวหน้าลิงแล้วหัวมีกล้วยด้วย ดูสิ อุ้ยตัวนี้ดื้อไหมทุกคนที่คิดว่าตัวนี้ดื้อไหมคอมเมนต์มานะครับอุ้ย ดื้อเนี่ยดูดิมีความแบบขี้เล่นขี้เล่นนะฮะขี้เล่นอุ้ย
น้องมีความขี้อ้อนนะ
มันความขี้อ้อนเหรอ
มาพี่ฟิล์มต่อไปเลยดีกว่า
มาโฟกัสเอากล่องนี้แล้วกัน
มา
ก็เปิดได้อะไรบ้างเนี่ย มีจิ้งจอกกระต่ายลิงนะของฟิล์มนี้
เออใช่ดูสิแต่มันจะได้ตัวไหนเนี่ย
secret หรือเปล่า secret เขาบอกว่าตัว
อยากได้หมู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 
secret นี่ตัวสีอะไรโฟกัส
secret ไม่รู้ว่าแต่ secret รูปร่าง โอ้นั่น secret ตัวอะไร
เฮ้ย
secret เหรอ
ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แพ้แพ้แพ้
ใช่เหรอกัสอ๋อนี่มีแพะแพะแพะ
แพ้
แกะหรือแพะเนี่ยเห็นไหมนี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็อันนี้ คุยกัส
โอ้ย
เฮ้ย
ตัวไหนอะ
ไม่ใช่ secret แน่นอน
อ๋อเป็น หมาจิ้งจอกเหมือนกันแต่อันนี้เป็นสีส้มแบบอุ้ยสีเหมือนชาไทยเลยอะ
ชาไทยรู้ได้ไงมันสีเหมือนชาไทย
ก็สีเหมือนชาไทยไง
โอเค ไปแกะให้หน่อยดิแกะหน้าให้หน่อย
แกะสิ นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน
นี่ของพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละเห็นไหม
นี
ไอตัว่สีขาวสวยเนี่ย
อุ้ยน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
มา
มาโอ้ยขอบใจมากตัวนี้ secret ชัวร์
ใช่เหรอ
จริงไม่ได้กลิ่นอ่ะกลิ่น secret โฟกัส
จริงป่ะกลิ่น secret มันเป็นยังไง
จริงดิฮะ
กลิ่น secret มันเป็นยังไง
กลิ่นมันจะแรงกว่าอันอื่น
ใช่เหรอ
จริงจริงถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะ ก็โดนหลอกถ้าเกิดใครเชื่อ
อุ้ย อยากได้หมูอ่ะ
เฮ้ย อ๋อโอเค
<laughs> อะไรมา
ได้หมา ใช่ไหม ตัวอะไรโฟกัสเนี่ย
เออน่าจะเป็นหมาไหม
เนี่ยมันอยู่
อุ้ย ใส่จุกนมด้วยเพิ่งเคยเห็น
นี่เอ้ย เป็นวิธีใส่จุกนมหมอเพิ่งเคยเห็นน่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อ
ได้หมีแพนด้า
หมีแพนด้าแปลว่าอะไร
หมาแพนดี้
หมีแพนด้าแพนด้าแปลว่าน่ารักไง
ฮะ
แพนด้าเขาว่านะ ทำไมถึง
<laughs>
อุ้ยกล่องสุดท้ายพิมพ์แกะนะครับทุกคนไปเลยโอ้
มาเล ย น่ารักอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เออมีความเป็นน้ำตา
เฮ้ยดมดิดมดิ
อะไร
พิมพ์ตด
เพราะว่ากินเหม็นเหม็น
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กัด
อะไร
ตัวไหนอะ
ตัวนี้ไง
ใช่เหรอ
ใช
แล้วใช่ด้วยมี
่
secret ทุกคนนี่อยู่บนนี้เลยนี่อันที่5เห็นไหม
เป็นแมวเป็นแมวโอ้ยเราไม่ได้หมู
มันเป็นตาน้ำด้วยทุกคน
ตาน้ำเหรอ
ตาน้ำตาแดง
อ่าฮะ
ตาน้ำอุ้ยตาน้ำบวกกับตาน้ำตา
ตาน้ำไง ตาน้ำบวกกับตาน้ำตา
ดูดิเห็นไหมตาน้ำแล้วก็มีน้ำตาทุกคนดูดิโคตรน่ารักอะทุกคนนุ่มมาก นุ่มมากๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่นุ่มมากๆนะทุกคน
กระเป๋าดินสอถ้าเกิดว่าฟิล์มไม่เอาใส่ดินสอโฟกัสฟิล์มเอามาใส่
อันนี้จะใส่อะไรล่ะ
เบเบ้แทนนะโฟกัสนี
เฮ้ยเขาเอาไว้ใส่ดินสอปากกานี่เอามาใส่เบเบ้ทำไมเนี่ย
่ โอ้ยแล้วแต่เราไงนี่ทุกคนผมจะลองเอาน้องคนนี้นะ
น้องคนไหน <laughs> ตั้งชื่อ
น้องคนนี้เนี่ย โคอาล่ากินเบเบ้
ไม่ใช่คุณอ๋อ
นี่
ใช่ก็ได้
เป็นไงผมใส่เบเบ้เข้าไป หุย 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 โคตรดีเลยทุกคนทีนี้พอเปิดปุ๊บเล่นตัวไหนดีนะเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนดีแล้วก็ชูดเล่นได้เลยโอ้นี่มัน กระเป๋าใส่เบเบ้ชัดๆ
เอามาโฟกัสจะเก็บแล้วโฟกัสจะเอาไปเรียงบนห้อง
หุย โอ้ยเก็บเลยโฟกัสครับตัวเนี้ยฟิล์มขอแล้วกันนะ
อะไรมาขออะไรไม่ได้
ฟิล์มใส่เบเบ้ไปแล้วอ่ะเนี้ยโอ้ยยังชอบเลย
ไม่ได้ โห อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยทุกคนดูสิมาช่วยเราแกะแล้วก็มาแย่งของเราไปอีกอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไรเราเอาไปแค่ตัวเดียวเองงั้นที่เหลือก็เป็นของเรานะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวนะมันไปได้ไงเนี่ย ไปดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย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 
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน